ช่วงเด็กคิดเด็กทำ
สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่เมืองเบตง วันนี้คนเบตงยังโอเค เพราะแม้จะมีผู้คนจากหลากหลายถิ่นฐานหลายศาสนา อาจจะดูแตกต่าง แต่เราก็อยู่ร่วมกันมานานอย่างมีความสุข ในเมืองกลางหุบเขาที่เบตงแห่งนี้ค่ะ
ป้าเป็นคนมหาชัยนะ มาอยู่เบตง อายุ3 ขวบ อยู่เบตง50 ปี เพราะเบตงมีอากาศดีมาก และคนจีนก็มากด้วย สัญลักษณ์ของเบตงก็คือนกนางแอ่น
มาอยู่เบตงก็30 กว่าปีแล้วครับผมเบตงก็มีอากาศดีอาหารอร่อยคนที่อัธยาศัยดีครับผม
ร้านอาหารยามเช้าใกล้ตลาดสดเป็นแหล่งพบปะนัดหมายของคนหลายกลุ่มค่ะ รวมถึงสมาชิกกองอาสารักษาดินแดน หรืออส.ที่จะแวะมากินอาหารเช้าก่อนออกตรวจตราความเรียบร้อยในเมือง
ความสงบสุขของเมืองเบตงคือประชาชนดำรงชีวิตอยู่กันเป็นแบบปกติ ชาวบ้านก็ช่วยสังเกตการรถแปลกปลอมที่เข้ามาให้ความร่วมมือเป็นอย่างดีค่ะ
ความร่วมมือร่วมใจดูแลเมืองของคนเบตงทำให้เหตุร้ายไม่ค่อยเกิดขึ้น อีกทั้งทุกคนก็พร้อมที่จะดูแลเมืองให้สงบน่าอยู่ตลอดไป
สำหรับเบตงอากาศเย็นๆสบาย แล้วก็ความสัมพันธ์ของชาวเบตงทั้งไทยมุสลิม และชาวจีน ความสัมพันธ์ยังดี ยังมีความสามัคคีกันทุกด้านเลยค่ะ ไม่ว่าจะเป็นวัฒนธรรมหรือว่างานเลี้ยงอะไรก็จะยังสามัคคีกัน เบตงยังโอเคนะคะ
ชาวเบตงอยู่ร่วมกันด้วยใจค่ะ หนูก็ขอย้ำว่า โอเคเบตง สุดารัตน์ทองโอ ผู้สื่อข่าวอาสาเด็กคิดเด็กทำรายงานค่ะ สวัสดีค่ะ